สวัสดีค่ะพวกนี้ก็มีกับช่องเดิมอีกแล้ว วันนี้เรามีชื่อ อันนี้ก็ต้องมีอะไร มีพัสดุ FC ตกพังพอดี นี่มี2อันเลยนะคะ อันนี้แบบเบามาก อันนี้หนักมาก เดี๋ยวเรามาแกะอันนี้ก่อนดีกว่า เผื่อพื้นที่มันเต็มนะ โอเคมา อันนี้มาจาก นี่เลยนะคะ AON on Review ไม่รู้ มาจากเด็กหญิงปนัดดา อะไรสักอย่างนี่แหละนะคะ อ่านไม่ออก นี่นะคะ ไม่มีแบบส่งแบบอะไรเลยเนาะ แล้วก็มีแบบคือ เขาเขียนว่าตัดระวังโดนของนะคะ นี่นะคะ ส่งมาถึงเราโอเคมา ไม่ต้องตัดเราแกะเลยดีกว่า เอ้ย เอ้ยเหนียวมากเลย อุ้ยมี bubble wrap มาด้วย bubble wrap bubble wrap น่าจะรอหลายวันเกิน นี่โอ้โห นี่โอเค เดี๋ยวเรามาอ่านโน้ตกันก่อน นี่นะคะ เขาเขียนว่าสวัสดีค่ะ Dear รีวิวหนูมีของน้อยก็ขอโทษนะคะ จาก น่าจะจากช่องอันนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นชื่อช่องไว้ให้เนาะก็หนูไม่เคยส่งอะไรไปให้พี่เลยค่ะ แต่หนูได้โอกาสนี้หนูได้ ส่งแล้วค่ะ รักพี่ Dear รีวิวนะคะ จาก ออนรีวิวออนออน เนี่ยค่ะก็ลายมือประมาณนี้ โอ้โห ส่งแบบไหนเดี๋ยวก็รับได้หมดนะคะ มาดูชิ้นแรก อุ๊ย อันนี้แบบเหนียวมากเลย จะเป็นน่าจะยังเปียกอยู่นะ จะเป็นอันนี้นะคะ นี่ มันยังถุงยังเขอะอยู่เลยเนาะ มาอย่างร้อนนะทุกคน ดูดิ นี่นะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวรับได้นะคะ ดูดิ แต่มันก็ร้อนจี่เลยเนาะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะคะ จะเป็นอันนี้เลย ร้อนมาก นี่แล้วอันนี้ก็เอาไว้เล่น นี่ โอเค อันแรกผ่านไปนะคะ โอ้ย แล้วก็มีแบบนี้ด้วยนะเนี่ย ตาอะไรไม่รู้เนาะ โอเคมา กล่องนี้กันบ้าง อันนี้แบบ หนักมาก เป็นกล่องไซส์ C เอ้ย O O บวก 4นะคะ นี่ ส่งแบบ EMS นะคะ ค่าส่ง 42 บาทนะคะ มาจาก อุทาพร อะไรอ่ะ เดี๋ยวจะถ่ายขึ้นไว้ก็ให้ก็แล้วกัน เพราะที่อ่านไม่ออกนะคะ อันนี้เขามาจากจังหวัดอะไร อันนี้มาจากจังหวัดนนทบุรีนะคะ แต่อันนี้มาจาก จังหวัดนครพนมเนาะ นี่ก็ที่อยู่เรานะคะ สงสัยน่าจะรีบ เดี๋ยวแกะท่านี้ก็ได้เนาะ มา คัตเตอร์ แกะกันเลย การใช้คัตเตอร์นะคะ ก็ต้องระวังด้วยเนาะ แต่เด็กก็ไม่ค่อยชอบใช้หรอกกลัวโดนของข้างใน แต่มันต้องใช้อะกรรไกรมันแบบ นี่เกินไป มา แทมทะแดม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  อุ้ย อุ้ย ดูดิ ถุงแบบยังไม่ได้ใช้เยอะแยะเยอะแยะไปหมดเลย ทำไมต้องพูดสองสามครั้ง ครู โอ้ ถุงซิปล็อกมาเป็นปึกเลย นี่นะคะ อุ้ย อุ้ย ชิ้นแรกนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยเป็นคาบิ คาบิ ราคา 20 บาทนะคะ นี่ อุ้ย อันนี้ก็ slow อยู่นะ จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ แล้วก็จะเป็น อันนี้ก็ 20 บาท อุ้ย ของใหม่ อุ้ย แต่อันนี้เนื้อแน่นมากเลย เดี๋ยวมีแล้วสี original นะคะ ที่ไหนวะ ไม่เป็นไรหรอก เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นแล้ว นี่ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสตรอเบอรี่เคลือบเองนะคะ อุ้ย มีเสียงลมด้วย ฟังนะ นี่ หนักสตรอเบอรี่นี่เอง <laughs> สงสัยมันไม่ค่อย slow มั้ง เลยเขา paint เลย slow เลย อันนี้ก็ paint ค่ะ น่าจะตำหนิมันเนี่ย ดูดิ paint กาว นี่เลย นี่น่าจะเป็นของ I Love นะ ของ I Love ที่ไม่ใช่ของแท้อะ เนื้อมันนุ่มมากเลยนะ อุ้ย เอ้ย อุ้ย พลาดขั้นตอนนี้ไปได้ไงเนี่ย นี่ มากันเลย สวัสดีจ้า Dear ส่งของให้เป็นคนแรกสกุชชี่ เพ้นยังไม่เสร็จขอโทษด้วย อันนี้หรือเปล่าที่ทากาว ขอโทษด้วยนะคะ ฝากช่องด้วย I Channel 2 I Channel 2 นี่เลยนะคะ เดี๋ยวก็จะขึ้นชื่อช่องมาให้เนอะ ขอให้ชอบนะ รักจากใจ จ้า ต่อไปกันเลยนะคะ ก็จะเป็น อ๋อ อันนี้เขาก็น่าจะเพ้นนะคะ ก็จะเป็นคาบิ แข็งมากเลย แต่ด้านหลังนิ่ม เพ้นด้วยกาวเต็มเลยอ่ะ อันนี้ถ้าไม่เพ้นน่าจะสวยนะ สตรอเบอรี่อ่ะ อันนี้เขาน่าจะเพ้นหน้าเองเนาะ แต่มันแข็งมากเลยนะคะ เคต่อไปนะคะ ก็จะเป็นซากสกุชชี่ ไม่รู้ว่าซากอะไรเหมือนกัน สกุชชี่ที่อุดหูหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ น่าจะเป็นหูหมี นี่จะเป็นปลา อันนี้20 บาทของใหม่มือหนึ่ง มาเป็นคู่กันเลยเนาะ นี่ไง อันนี้ก็ FC คนที่แล้วส่งมาให้ อันนี้ก็ FC คนนี้ส่งมาให้ <laughs> ดูนะ อู้หอมมาก ตำหนิไม่มีเลย เนื้อนิ่มมาก นี่สวยมาก สีสวยมาก สีแบบแป๊ดๆเลย ทีนี้ก็จะเหลือสกุชชี่ paint และน่าจะเป็นสกุชชี่ เห็ดนะคะ แต่แข็งมากเลยอะ มันแข็งอะมันบีบไม่ได้เนาะ มันต้องเจาะลม แล้วก็จะเป็นสกุชชี่ปู paint โอ้โห ไม่อยากให้ paint เลยอะ paint ทำไม
ทั้งหมดนะคะเกือบต้องบอกว่าเกือบนะคะไม่เคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้เป็นพิธีมหามงคลที่เราจะได้ร่วมนะคะอยู่ในประวัติศาสตร์ครั้งนี้นะคะทีนี้มาในช่วงต่อไปนะคะ
นี่ มันแบบ ตำหนิน่าจะไม่ขึ้นเลยนะ
ที่
ถ้าจะประมาณนี้
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องกับเรื่องของ
แล้วก็จะเป็น อุ๊ย อันนี้น่ารัก อันนี้ เรายังไม่มีสีนี้นะคะ จะเป็นสกุชชี่อุ้มเท้านะคะ
สำหรับริ้วขบวนนะคะของวันพรุ่งนี้
ชิ้นสุดท้าย อ๋อ น่าจะเป็นหัวนี้นะ
เชิญณวิเศษ
อันนี้เขาก็เพ้นเอง
ไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วนะคะแล้วก็มีการปิดจราจรในเส้นทางที่ริ้วขบวนผ่าน
นี่
16 เส้นทาง
ด้านหลังมาค่อยเพ้นเนาะ
ถึง 11 นาฬิกา
โดนกาวไปนิดเดียวเห็นปะ
16 เส้นทางที่จะมีการปิดจราจร
แวบๆนิดเดียว
6 นาฬิกาจนถึง 11 นาฬิกาก็จะมีถนนพ
นี่ น่าจะ
ถนนตะนาวถนน
ไม่มีอะไรทำเลยเพ้นนะ
ถนนอุณาการ
แต่สวยดีนะคะ เพ้นได้สวยมาก ตำหนิก็นี่เลย
ถนนราชดำเนินในตลอดสายถนน
หมดแล้วนะคะ ก็โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ เอ้ย ลืมบอก ถ้าใครอยากส่งของให้เดียก็เดี๋ยวจะขึ้นที่อยู่ให้ตรงนี้นะคะ
กัลยาณไมตรี
ปริง แล้วถ้าใครอยากส่งของ
ดังนั้นวันพรุ่งนี้ก็ขอให้
ซ้ำทำไมเนี่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
ควบคุมแล้วก็